นะเราไม่ได้หมายถึงนาย
นู่นนู่นนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ โอ
โอ้
้ สุด อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยบนนู้นมีถ้ำด้วยนะนั่นน่ะน่าขึ้นไปมาก
ไปดูกันไหม
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีน้องแบงค์กับน้องทันแวะมาหานะคะ
โอ้
โนแพลน วันนี้นะคะ
แสงแบบว่า
เดี๋ยวพาเด็กๆไปกินข้าวก่อนนะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องเออกอง
เป็นประโยค
กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ ไปกินข้าวคลุกกะปิละกัน ถึงแล้วค่ะ
เดินเดินลงไปแล้วบอกว่าขนมจีนน้ำยาถ้วยหนึ่ง
เขาถีบออกมาจากหน้าร้านแน่ นี่ไม่ไกลจากที่บ้านเลย เอาข้าวคลุกกะปิค่ะ ธรรมดานะคะ เอาอะไร เมนูที่ขายดีที่สุด
พี่นั่งหมดจะตั้งไหน ไม่อ้วนต้องกั้งมากกว่านี้
ไก่กล้วย ว้าว ขอถ้วยแบ่งด้วยได้ไหมคะ
อ๋อ
ข้าวคลุกกะปิ
ใจตุ่น
กี่ถ้วยดีคะลูกค้า สามค่ะ ว้าว ข้าวคลุกกะปิของพี่แอม อันนี้ของแบงค์ แบงค์กินอะไรเนี่ยก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น
พลาดแล้ว ต้องสั่งข้าวคลุกกะปิค่ะ
นี่อะไรไก่ตุ๋นกะทิอ่ะ
ใช่ โอ้ของทานก็กินข้าวคลุกกะปินะคะ นี่ถ้าเตรียมพร้อมกินนะคะ เดี๋ยวเหมาะกับกุ้งเหรอ
มันกินหมดอ่ะพี่ถ้ามันกินได้ พี่ไม่กินกุ้งแห้งเหรอ
แพ้กุ้งค่ะ เอาพริกไหม
ไม่ ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะพี่ นะมันมันเผ็ดมากกว่านี้เนี่ย
วิธีการกินข้าวคลุกกะปินะคะ
ผมกินคนเดียว ผมกินให้หมดอ่ะผมกินมาแล้ว ครับ
มื้อนี้นะคะทุกคนเรากินข้าวคลุกกะปิ ชุนเซ้งสาขาเขางูนะคะ กินไปทั้งหมด สองร้อยหก บาทนะคะ อร่อยมาก เห็นเขางูแล้วนะคะ จากร้านข้าวคลุกกะปิห่างจาก เขางูประมาณสองนาที ถึงปะไม่ถึงมั้งหนึ่งนาทีได้
ประมาณนาที่
นี
เกือบเกือบสองถ้าไม่รวมไฟแดง
ใช่ เดินออกมาก็ประมาณหนึ่งโล นี่นะคะ เรามองตรงไปเราจะเห็นรูปปั้นงู เห็นไหมคะทุกคนเห็นไหม รถสิบล้อบ้างอ้าว อุตส่าห์สูงรถสิบล้อบัง นี่นะคะรูปปั้นงู สิบล้อบังอ่ะนั่นไงนั่นไงตรงนั้นน่ะทุกคนเห็นไหม นี่ตรงนี้นะคะ ไฟเขียวไฟแดงนะคะก็ขับตรงมาเลยค่ะแล้วเราเราหาที่จอดรถ ด้านซ้าย ตรงนี้เลย
ตลาด
ตลาดนี้เราเคยมาเปิดบูธนะ แล้วก็ไม่มาอีกเลย
มีคนมาขายอะไรไหม
<laughs> น่าจะไม่มีอะไรแล้ว นี่เลยเดี๋ยวจอดช่องนี้เลย ตรงไปเลยค่ะ
ถ้าช่องเรา
เป๊ะเวอร์
ปังมาก
เช็ค เช็คว่าเป๊ะเวอร์ยังไงนะคะนี่โอ้ไม่เป๊ะว่ะ <laughs>
เกือบเป๊ะนะ
อ่ะ
อะไรเป๊ะ
โอเค เลิศ ชึบ เราก็มองหาทางขึ้นอยู่ตั้งนาน อยู่ตรงนี้นี่เอง นี่ อ๋อนี่คือแผนที่ เดิน เมื่อยหน่อย มองซ้ายมองขวาไม่มีรถ
มีแต่หมา ใช่ทัน เอ้า ไม่ทันจะบอก เอ้าไม่เกี่ยวกับอ้วนเท่าไหร่ อ้วนไม่ทำ
ต้องมีเซ็นชื่ออะไรไหม
ไม่
ว้าว
โอ้ลมเย็นจังแต่แดดแรงมาก
อาหารปลา มีอาหารปลาตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน
ก็ไอ้กล้วยแล้ววนตั้งแต่สามรอบอะวนจิ้วจิ้วจิ้วอยู่ข้างกลางอะวนก็เหี้ยเลย
<laughs> เออ ตอนที่เรามาออกบูธกันนะคะ อยู่ตรงนั้นน่ะ ทันกับกล้วยอ่ะ แอบมาปั่นเรือถีบตรงเนี้ย ไม่ยอมมาทำงานนะ
ก็เราบอกแล้วว่าเดี๋ยว
แอบมาหนีเที่ยว
โอ้โหบอกคนดึกๆเดี๋ยวคนมันเยอะไงเดี๋ยวไปอยู่กับคน
เดินมาทางนี้เลยทางนู้น นี่ ว้าว สวยมาก เดินไม่รอพี่แอมเลยอ่ะ <laughs>
ถ้าผมรอผมรอ
เนี่ยตรงเนี้ย พี่เคยมาจมตรงเนี้ย
พี่ทำยังไงจมเลย
เดินตรงนู้นไง
อ่า
แต่น่าจะแถวๆเนี้ยมั้ง
นี่พักออกมา
ใช่ บริเวณตรงนี้นะคะ พี่แอมเคยมาเล่นน้ำตรงนี้สมัยตอนเด็กๆประมาณ ห้าหกขวบมั้ง แล้วก็ จมน้ำ แต่ก็โชคดีนะคะ มีคนมาช่วยทัน
อยากกินปลาเผาอ่ะ
อืม
บอกตะโกนไปอยากกินปลาเผาอ่ะ
จริงๆแล้วตัวมันอ้วนๆมากเลยอะ
แต่เราไม่ได้หมายถึงนายนะเราไม่ได้หมายถึงนาย
นู่นดูนู่นนู่นดูนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ โอ้
โห อยากกินปลาเผาอ่ะ แต่เราไม่ได้หมายถึงนายนะเราไม่ได้หมายถึงนาย เนี่ยยิ่งกินยิ่งดีอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสะพานสะเทือนอ่ะโอ้ยอุ้ยอุ้ย วันนี้ออกมารับแสงนะคะแสงแดด ไม่กลัวดำนะคะเพราะว่าเราทาครีมกันแดดไปเรียบร้อยแล้ว โอ้ มุมนี้สวย ว้าว ตรงนี้เป็นเงาร่มของ เฮ้ยปั่นเรือป่ะ
ไม่เอาร้อนร้อน
<laughs> ปั่นไปถึงตรงนู้นกลับไม่ได้นะเนี่ย
พวกเราต้องเป็นอะไรที่แย่มากๆแสงมันแยงดำ
<laughs> นี่นะคะเราสามารถเดินไปถึงตรงนู้นสุดเลยก็เป็นกิโลเหมือนกันอะ แต่ว่าเราไม่ไปอะขี้เกียจเดินละ เดี๋ยวเราจะกลับไปไม่ทันนะ โอ้ยลมแรงมาก ปิดเมงปิดเมงปิดเมง
เออ
ไม่มีแต่ปลาโอ้ยยังไง แม่ง
เฮ้ย อยากกินปลาเผาอ่ะ
อุ้ยมุมนี้ไม่มีคนเลย สวยงาม
ใครขับใครขับ
โอ้ตรงนู้นร้านอาหารวิวดีมาก ตรงนู้นมีถ้ำด้วย ตรงนู้นมีถ้ำด้วยนะ เห็นไหม นี่ นี่นะเราก็ขับรถวนขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้นะคะที่เรามาเมื่อกี้นี้นะเป็นอุทยานหิน แล้วขับรถวนขึ้นมา
แต่นิ้วตัวเองลงไปล่างหมดเลย
อ๋อ
ลงส่งมือได้เลยค่ะไม่ทำสมมติเขาจะมาขอเฉย
อ๋อค่ะเดี๋ยวลงไปให้กับมือเลยค่ะ
อ่าฮะ
ให้น้องให้
แดดร้อนนะพี่แอม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะถือ
เราได้นะคะพี่ลงมาส่งกับมือได้นะคะต้องยกสูงนะคะไม่เป็นไรนั่นมันจะดึงตัวใหญ่สามารถชอบดึง ส่งกับมือได้ค่ะพี่ส่งกับมือได้ส่งแล้วถ่ายรูปได้
อ๋อ
เขาจะไม่ทำสมมติเขาจะมาขอ
อุ้ยโทษโทษโทษ
อุ้ยแม่
มีความกลัว เอาแบงค์ไปไหนอะ
ขึ้นมาเต็มเลย
แบงค์มานี่เร็ว โอ้โหกู introvert สุดๆ
ประมาณประมาณนี้
อุ้ย
อ้าวไม่ยอมให้เขาได้ที
อุ้ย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 กัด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 โหดู introvert สุดๆเลยเขาให้ตรงนี้ เธอมานี่
แล้วเขาขึ้นไปขอ
ดู
เอาถุงเปล่าวันนี้ได้ค่ะ ได้เลยนะ
อืม
สองตัวนี้มันจะเชื่องสุดเพราะว่าเวลา
อุ้ยจำได้ด้วยเหรอคะ ตัวนี้ท้อง
ตัวท้อง
แป๊บหนึ่ง
ขอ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 
แป๊บหนึ่ง หมดแล้ว อะ
อ้าวตัวเดียวเอาสองอันเลยทีเนี้ย
โอ้โหไม่แบ่งให้คนอื่นเลยอะ หมดแล้ว
เอาถุงเปล่ามันได้ค่ะ
ตัวนั้นท้อง ตัวนั้นท้อง มีรอยเวอร์ด้วย นี่ก็ท้องนี่ ใช่ไหม ตัวนี้ก็ท้องนี่ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ท้องป่องๆนี่คือท้อง
เนี่ย สามตัวนี้มันจะท้องหมดเลย
เนี่ย ท้องหมดเลย โห สวยมาก สวยมากค่ะ
ไอตัวข้างนู้นเลยจ้าฝูงนู้นน่ะ ไอตัวใหญ่ๆขาวๆอ่ะ
ทำหน้าดิ ทำหน้าเหมือนลิงเลย อุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าอย่าอย่าตกใจ ตกใจ
อย่าแล้วมึงอย่ามึงมาขนาด
<laughs> มีข้างหลังด้วยเนี่ย แบงค์ ข้างหลังเนี่ย
เอ้ย
เท่าไหร่ ยัง ดูละ
อย่าพึ่ง
แป้งสามซื้อนี่ ที่น้ำ
มีรอยสักด้วยเหรอ เขาสลักอะไรที่แขน
ก็ทำหมันค่ะพี่เขาไปจับไปทำหมันนะ
อ๋อ อ้าวทำหมันแล้วทำไมท้องได้อะคะ
เพราะว่าตัวที่ท้องเขาก็ปล่อยออกนะ
เพิ่งทำเหรอคะ
เขาทำหลายปีแล้วแหละแต่เขาปล่อยออก ตัวไหนท้องแล้วเขาจะปล่อยออกนะ
อ๋อ นี่นะมันจะมีรอยสัก ว่าทำหมันแล้ว แต่ว่าหมันหมันหลุดใช่ไหมคะ ก็เลยท้อง
มันท้อง
เฮ้ยสวย
ตัวใหญ่มาเยอะ
เงียว
ดูไม่จริงตัวใหญ่
ฉันกินเรียบ
นั่นตัวเมียนั่นตัวผู้นั้น
อืม
นี่ตัวผู้ตัวผู้จะมีไข่
อุ้ย
ตัวข้างหลัง
ขู่นะ เฮ้ยอย่านะ
หนึ่งเดียวมานอน ผมไม่ได้ใส่อารมณ์
อ๋อ ร้อนมากเลยค่ะ อ๋อ
ไปแล้วนะไปแล้ว
มีคนหาว
ไปแล้วนะ
ข้างบนนู้นมีถ้ำด้วยนะนั่นน่ะน่าขึ้นไปมาก
ไปดูกันไหม
นะขึ้นบันไดขึ้นไปเหนื่อยนะ
ผมมันไม่เหนื่อย
ครั้งหน้าไหม
แต่พี่แอมสิ
ขึ้นไปปะล่ะมีคนอะเรา
อ๋อมีคนอะดีครับ
ถ้ำโถถ้ำฝา
ถ้าเกิดว่าไม่มีคนนะอันตรายเพราะว่า
ปกติมันไม่มีคนเดินขึ้นไปหรอก
ถ้ำฝาโถ
ใช่ จะดีเหรอ
ฮะดีฮะ
นะคะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่คนราชบุรีแล้วก็คนอื่นๆที่อาจจะยังไม่ค่อยรู้จักว่าตรงนี้มีถ้ำ นี่นะคะเราก็จะแวะ โอ้โหเห็นอะไรแวบๆไหมคะทุกคน ลิงยักษ์ เดี๋ยวรอก่อน โห
อ๋อเลยเลยหน่อยครับเลยหน่อยที่มันเป็นหมู่บ้านใช่ไหมครับ
ข้างบนเป็นยังไงบ้างคะ
ขึ้นได้ครับพี่ก็เป็นถ้ำ เล็กๆน้อยๆแล้วก็มีพระพุทธรูป
อ๋อค่ะ
ให้กราบสักการะนิดหน่อยครับแต่ว่าไม่ได้วิวอะไรมากได้วิวทางทางฝั่งตัวเมือง
โอ้ อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ เหนื่อย ช่างภาพเรานะ
มืออาชีพ
ทำไมต้องย่ออ่ะ
มันจะได้ไม่สั่นเยอะ
โอ้โห
มันชันไงพี่ถ้าผมอยู่อย่างเงี้ยมันก็ขึ้นสูงมันต้องแบบ
ดูแบงค์ดิ ทางทางทาง
มึงรีบไปไหน
แบงค์เดี๋ยวพาไปอีกท่า โอ้ยหอบอ่ะ รอด้วย โอ้ย
ออกกำลังไงพี่
โอ้ วิวดีอ่ะ
อุ้ยมุมนี้สวยเลย
หายใจไม่ทัน ตาย เหนื่อย ไปค่ะ ลุย โนแพน เจออะไรแวะแล้วนั้น
จะมา เฮ้ยผลงาน
กี่โมงแล้ววะ โอ้ เนี่ย ศาลานี้นะคะ เคยมาถ่ายตอนเด็กๆ ตอนอายุกี่ขวบวะ สี่ห้าขวบ ตรงนี้เลยทุกคน เดี๋ยวเอารูปแปะไว้ให้ดู โอ้ยขอพักก่อน ไม่ไหวแล้ว โอ้สวยมาก อุ้ยเห็นวิวเขางู ถึงแล้วไหมอ่ะ
ได้แล้วพี่
ถ้ำฝาโถแห่งนี้นะคะ อยู่ห่างจากถ้ำฤาษีมานิดนึง ข้างบนในถ้ำนะคะ ภายในถ้ำเนี่ยมีภาพแกะสลักบนผนัง ทางทิศใต้ที่สำคัญได้แก่ภาพพระพุทธรูปไสยาสน์ขนาดใหญ่ มีประภามณฑลหลังพระเศียรเหนือขึ้นไป เป็นภาพเทพชุมนุมและภาพปูนปั้นรูปต้นไม้ ด้านทิศเหนือเป็นแกะสลักพระสาวกสององค์ องค์ประกอบคล้ายที่ถ้ำจาม คือเป็นภาพพระพุทธรูปประวัติตอนปรินิพพาน ลักษณะการสร้างภาพที่ถ้ำฝาโถนั้นก็คือ พระพุทธรูปหันเศียรไปทางปากน้ำ องค์พระพุทธรูปและส่วนประกอบอยู่ด้านซ้ายเทพชุมนุมอยู่เหนือพระพุทธรูป นั้นใกล้เคียงกับภาพแกะสลักในถ้ำอาซันตาในอินเดีย ซึ่งสร้างขึ้นในราวพุทธทศวรรษที่ สิบสอง ก็คือราวๆ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีที่แล้วนะคะ เวลาเราต้องรีบกลับแล้วค่ะ เดี๋ยวไว้มาดูครั้งหน้านะคะ ตอนหน้านะ เดี๋ยวเราจะพามาชมอีกถ้ำหนึ่งที่เรายังไม่ได้ไป แล้วก็สถานที่ลับกันค่ะ บ๊ายบาย
ไม่มีกูเหรอ
แบงค์บ๊ายบายค่ะ โอ้โห ท่าโบกมือ ทัน บ๊ายบายค่ะ เราจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
บุยบุย
<laughs> ทำไมต้องเดินอย่างนั้น
มันเอียงไหลไปเองอ่ะเอ้ย
<laughs> ตามองศา
ดูรองเท้าผมดิ
<laughs> ซื้อใหม่ได้แล้วนะคะ
มีคู่ใหม่
ฮะ
มีคู่ใหม่ แต่แค่ใส่แล้วมันขยายนิดหน่อย
ต้องซื้อเล็กกว่านี้นะ
ผมชอบใส่อาจีใหญ่
เดินตามองศาของบันไดนะคะ อ้าว เฮ้ย แล้วคนเมื่อกี้นี้สองคนเขามารถอะไรกันวะ ตรงนี้นะคะจะมีรอยพระพุทธบาทอยู่ด้วยนะคะ เราก็เดินถ้าถ้าทุกคนอยากขึ้นไปไหว้รอยพระพุทธบาท แล้วก็ชมวิว ชมวิวด้านบนนะ ก็สามารถเดินขึ้นไปได้ค่ะ ตรงนี้จะมีประวัติบอกนะ แต่วันนี้เราต้องรีบกลับแล้วค่ะ เดี๋ยวไว้อาจจะมารอบหน้านะ บ๊ายบายค่ะทุกคน